สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ใช้ลำโพงบลูทูธ Marshall รุ่น Emberton นะครับและมีปัญหาว่าใช้ไปแป๊บเดียวแล้วแบตเตอรี่หมดนะครับวันนี้เดี๋ยวเราผมจะพาไปดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Marshall Emberton กันนะครับไปชมกันเลยครับครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาซ่อมแบตเตอรี่ของลำโพง Marshall Emberton กันนะครับเครื่องนี้อาการเสียคือชาร์จไฟเต็มนะครับพอถอดสายชาร์จเหลือนิดเดียว แล้วก็เวลาเปิดเพลงครับเร่งจนสุดเมื่อไหร่เครื่องตัด แสดงว่าแบตเสื่อมนะครับจ่ายกระแสไม่พอให้กับเครื่องเสียงเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเราแกะซิลิโคนออกนะครับขันน็อตหน้าดอกออกทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็ด้านบนนะครับทั้งหมดประมาณสิบกว่าตัว แกะน็อตเหล่านี้ออกนะครับปลดสายลำโพงออกจากบอร์ดก่อนนะครับอ่าแล้วก็ขันน็อตยึดบอร์ดออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปลดสายแบตอ่าแล้วก็ขันน็อตยึดแบตออกแบตก็จะอยู่ในฝาครอบนะครับสีดำแกะออกมานะครับนี่เราก็จะเจอแบตแล้วนะครับเป็นแบตชนิดสองเซลล์นะครับเพื่อนๆพี่ๆสามารถซื้อแบบสำเร็จรูปมาก็ได้แต่อย่างของผมเนี่ยถ้าเราซื้อสั่งซื้อมันต้องเสียเวลารอนะครับผมก็จะแกะซ่อมแบตเลยนะครับเพราะว่าจะต้องสต็อกแบตพวกนี้เอาไว้ซ่อมดีกว่ามันสามารถซ่อมได้หลากหลายทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะมากี่เซลล์นะครับเราไม่ต้องสั่งของแบบสำเร็จรูปรออยู่นะครับใช้เวลา สามสี่ วันแต่ทางนี้เราปิดงานได้เลยนี่นะครับใส่ท่อหดฟิล์มหดกลับไปตามเดิมประกอบฝาครอบนะครับทีนี้เราก็ไล่ประกอบกลับนะครับเบสิกการซ่อมคือแกะยังไงต้องจดจำให้ได้แล้วก็ประกอบกลับให้ได้ก่อนนะครับอ่าหลังจากนั้นก็ค่อยไล่วิเคราะห์ปัญหาแก้ปัญหาให้ได้นะครับนี่เราก็ไล่ประกอบกลับตามเดิมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับทดสอบชาร์จก่อนนะครับอ่าถ้า บี เอ็ม เอส เสียจะชาร์จไม่เข้าแต่ตัวนี้ บี เอ็ม เอส ไม่เสียก็ถือว่าใช้ได้นะครับเรา resell แบตก็สามารถเอากลับมาใช้ได้ก็ประกอบน็อตส่วนที่เหลือกลับไปให้เรียบร้อยเลยนะครับปิดหน้าดอกอ่าเปิดเครื่องเชื่อมต่อบลูทูธทดสอบเปิดเพลงต่างๆนะครับในที่นี้ผมก็จะไม่เปิดเพลงให้ฟังนะครับเพราะอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับรับประกันว่าทดสอบแล้วเสียงค่อนข้างจะใช้ได้นะครับเหมาะสมกับตัวเขานะครับเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกไม่กินพื้นที่นี่นะครับทดสอบเพลงก็เรียบร้อยเชื่อมต่อง่ายแบตเตอรี่ก็เต็มชาร์จเข้าปกตินะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับในการแกะเปลี่ยนนะครับจะซื้อแบบสำเร็จมาเปลี่ยนก็ได้นะครับในกรณีที่เพื่อนๆพี่ๆไม่มีแบตไม่มีเครื่อง spot แบตนะครับนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ